อ่าที่พาโควิดมา
ที่ผ่าโควิดมา
มาในไทย สัตว์ที่พาโควิดมาในไทยอ่ะ
ไม่รู้ข้ามไป เอาดี
โมชิอ่ะที่บ้าน
ๆหมา
เออไม่คนไทยดิ
เอาละ โมชิคืออะไรวะ
ภาษาไทยสิ
สุนัข
เออ อ่าที่เรากินเนี่ยที่เรากินเนี่ย
ข้าว
โอ้ยใช่ไม่ได้สัตว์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 สิคะ
เจ๊หมู
เออ
หมูสัตว์ไง
อ่าข้ามข้ามข้าม อ่า ที่กินแล้วบำรุงบำรุงแบบทำให้อกใหญ่
นุ่มนุ่ม
โอ๊ย โอ๊ยข้ามมันเลย
อะไร
เรียกโอ๊ยหมดเวลา
อะไรไม่ได้ส่งคำโอ้ เออเนี่ยมันยากไป
เจี๊ยกเจี๊ยกไงลิง
คู่กับพี่หนูก็มีงานพี่ก็มีงานเหมือนกัน ทีนี้พี่อยากมอบอะไรให้หนูอย่างหนึ่ง พี่ซื้อ iPad มาให้
ซื้อให้หนู
ใช่
อ้าวเอาจริงซื้อทำไม
เอาให้เอาเอาให้หนูไว้ทำงานหน่อย
เอา ไม่เอาไม่เอา
เพราะไม่เอาอะไรพี่ซื้อมาให้แล้ว
เอาหนูไม่ได้อยากได้
ไม่ได้อยากได้แต่พี่ตั้งใจให้
ให้หนูทำไมทำไมไม่เก็บไว้
จะให้ก็คือถามว่า พี่ไม่ได้เป็นคนเปย์นะ ถามว่า ฟังหนูหนูฟังไหมนะ รับรับงานมาด้วยกันถามว่า พี่ได้พี่ได้สามเท่าของหนูได้แบบเนี้ย เข้าใจไหม เออบางครั้งถามว่าถ้าหนูไม่มาจิ้นกับพี่บางครั้งพี่ก็ไม่มีงานนี้ ถูกไหม พี่คิดแบบนั้นคือต่างคนต่างได้ร่วมมือร่วมงานกันหนูมีชื่อเสียงขึ้นพี่ก็มีงาน ถามว่าเออ โน่นนี่แล้วทีนี้ ถามว่า ของขวัญแค่เนี้ยมันก็คือของขวัญเป็นน้ำใจของจากพี่ให้หนู เพราะบางครั้งหนูบอกว่าโทรศัพท์หนู โทรศัพท์หนูร้อนโน่นนี่นั่นค้างค้างอะไรมากมายเลยเพราะพี่ซื้อมาให้จริงๆแล้วก็ตั้งใจซื้อให้ด้วย เนี่ย เพราะ ยายผมไม่ผมไม่ได้เปย์นะคือ ผมจิ้นกับครูเบียร์มา งานผมเข้าเนี่ยสองวันน่ะ ไม่ต่ำจากสองแสน งานรีวิวนู่นนี่นั่นทำให้เราก็มี ทำให้เราก็คือ อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง เนี่ยของพี่ แล้วนี้ เป็นไงวะ ค้าง เหรอเนาะ
ได้ยิน
พี่ซื้อเคสเคสคู่มาด้วย